นี่สวัสดีครับทุกคน
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ผมจะพาทุกคนมา วิ่งกันนะครับ พานักกล้ามมาวิ่ง มีคน ท้าผมแข่งวิ่งอ่ะ ผมก็รับคำท้าครับ วิ่งแข่งกับใคร
100 เมตร100 เมตร
กับผู้หญิงที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภี
ใช่
เราไปดูกัน
เขาเรียกว่าอะไรแชมป์ UA Combine ฮะ
ใช่ เป็นแชมป์ประเทศไทยนะครับ เขาเป็นแชมป์ Under Armour UA Combine สนาม มองก็สวยดี บรรยากาศตอน4 โมงเย็น ร้อนกำลังดีครับ นี่เขามาแล้ว เรามาสาย อะไรนะ
ลืมแม่น
เออ ไม่เป็นไร
ดีจัง
นี่ครับ
จ้องจะวิ่งกันหมดแล้ว
เฮ้ย มาแล้ว รองเท้าพร้อม ดีครับ
มาเลย ใครที่
นี่ นี่ไงคู่แข่งผม ผู้หญิงทุกคน ฮะ เออ
เสียขนมนะมึง
ชิบหายแล้ว
ไม่เป็นไร
เราพนันกันว่าจะใครแพ้เลี้ยงขนมนะ ใส่รองเท้าก่อน เปลี่ยนชุด เปลี่ยนชุด
เฮ้ยหมู
ฮะ
สาวสาว กูว่ามึงก็ต้อง
ผมเป็นสมาชิกเขาด้วยนะ
เออกูว่าแล้วกูกำลังจะพูดว่ากูว่ามึงก็ต้องกดไลค์มันเหมือนกันนี่ มึงไม่ต้องกลัวดอกอีสาวๆสวยๆมันมีอีกโคตรคนหนึ่งโอ้โห
โย่
เฮ้ยแต่คำว่ากดไลค์ TikTok
วันนี้มาศึกแข่งนักก้าว
หรอ ศึกนักกล้ามของกูก็มี
เต้นเต้นเต้น
ใส่กางเกงอันนี้ไงฮิปฮอปไง
มาโหลดตูดไง
เออโหลดตูดฮิปฮอปไง
ขาพลิก
วันนี้ก็
มาเลย
วิ่งด้วยแบบเบา
เปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุด
ถ่ายก่อนแล้วค่อยไปวิ่งเออเดี๋ยวเราค่อย jog กันต่อ
วอร์มก่อนก็ได้มั้งพี่
ใช่ใช่ต้อง warm ก่อนหนู
ๆอ่ะ เดี๋ยวอย่าอีกอย่าอีก อย่าอีก
โค้ชไม่พร้อมว่ะ
หยุด หัน
กูแพ้
ขวาฉันนิดนึง ขวาฉันนิดนึง
ถ่ายรูปให้พี่ป๊อปหน่อย เอากล้องนั้นถ่ายรูปให้ป๊อปหน่อย
หันไปหาโพด
ก็เดียว
เออแล้วยืดแบบเอาขา
เอากล้องจริงเนี่ย
กูรู้สึกว่าแบบกูแพ้
ช้า
แน่ๆแต่กูแค่รู้สึกว่าแบบ
เดี๋ยวโพดแพนกล้องให้หน่อยเดี๋ยวดูคู่แข่ง
กูอาจจะแบบ
ผมวอร์มแล้วอะ
นี่นะครับ
ไหนพี่ป๊อป
กูอาจจะแบบว่า
อะดูกล้องข้างหลังมีจอข้างหลังเออ
กูอาจจะรู้สึกแบบ
นี่
แม่
เสียขอแค่ระยะแบบ3 ก้าวพออย่างเงี้ยไม่ต้องให้มันห่างไป50 เมตรเลย
เป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งที่สุดในประเทศไทย
จับพื้นใหม่
อุ้ยดูก้นเขาสิ
กูเลยบอกว่า
เขามีก้นแล้ว ไง
สภาพผมเพิ่ง train เสร็จแล้วก็เล่นแผลเสร็จ
ไม่เป็นไรกูนอนเพิ่งตื่นมึงดูกาแฟกูดิ
train ไปสองคน
มันต้อง warm ก่อนไง jog สักรอบนึง
รอบหนึ่ง
รอบสนาม
สองรอบก็ได้มั้ง
นะ
เอาจริงๆแค่วอร์มผมก็หอบแล้ว
ว่ามันมีมุมหน้าด้วยเออหันมา
ใส่เท้าไม่ได้ครับทุกวันติด
หันมา
ทุกคนเพิ่มกล้ามจะเข้าใจ moment นี้
แล้วก็ยืดแบบ
มันตึง แล้วเราคิดดูตื่นเช้ามาใส่ถุงเท้านะ
เออ
มอง ยิ้มหน่อยอ่ะเอาใหม่ลงไปใหม่
สาวหวาน
แต่ว่านี่กูพยายามเป็น reference เหมือนเขาอยู่นะ
อ๋อเอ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 อ
เขามีวิดีโออย่างนี้มึงเห็นปะ
อ่ะใช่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 
กูก็เลยเมมกันไว้แล้วก็พยายามเป็น
วิดีโอพี่
reference ให้เหมือนเขา
รูปหัวกะโหลกลอยมา
ตึงอย่างเงี้ย เออแล้วเอาแบบเหมือนเลยนะแล้วแบบ
เดี๋ยวผมวาดรูปตี้มีกล้ามให้พี่ป๊อปใส่เสื้อ
ตัดคู่เลย
หอมละ
นี่
ทำไมมันสว่างขาวอีกแล้ว
ปิดเปิดใหม่ยัง
เปิดกล้องกล้องแล้วมัน
โอเคเดี๋ยววอร์มก่อน ถ่ายแล้ว นี่ครับ
น้ำเราเปล่า
วิ่งเสร็จแล้วครับ
กลับบ้านได้
วิ่งรอบเดียวเหนื่อย
กลับบ้านค่ะพอแล้ว
ไม่รู้ของใคร
แค่นี้แหละวันนี้
ฮะ น้ำอะไร
กระติกน้ำเมื่อกี้มีไม่ใช่
สีดำเหรอคะ
เฮ้ยชอบอ่ะหมูเด้งชิ้นไอเนี้ย
หมูเด้งซินเทค
เออ เฟี้ยวเกิน
โอ้โหดูไหล่เขาสิ โอเค อันนี้คือเสร็จแล้วใช่ไหม
กลับบ้านแล้ว แค่นี้แหละ
แบบนี้
อย่างน้อยนะชีวิตนี้กูไม่ขออะไรมาก ขอให้มันแบบขออะไรก็ได้ในชีวิตที่ชนะมันอย่างหนึ่ง
ขออะไรฮะ <laughs>
คือชีวิตนี้แม่งแข่งกีฬาอะไรเราก็แบบ ชนะคนอื่นมาเยอะแล้วไง มันไม่มี motivation แล้วอะ
นี่ไงแอสตันฮอลไทยแลนด์นี่ไง
ต้องหาคนที่เป็นแบบ หา motivation อยู่ จริงๆคือ motivation แล้วกัน
เดี๋ยวขอไปแบบตัดเสียงใส่ก่อน เสียงแบบตืด เอาน้ำแข็ง
บรรยากาศกำลังดีเหมือนแบบ
บันทึกการวิ่งกลางแจ้งแม่นแบบมันรู้กูด้วยนะว่ากำลังวิ่งอยู่ ไหนเส้นไหนเริ่มจากไหนจ๊ะ
พอเดี๋ยววิ่ง sprint สักสองรอบแล้วก็แข่งกันรอบที่สามก็ได้
โอ้กะจะตัด
เริ่มจากฝั่งนั้นเอ้ยฝั่งนี้ไปนั่นแหละถูกแล้ว เดี๋ยว
เอาแค่เส้นตรงใช่ไหม
เส้นตรง
ก็จะไปจุดตรงก่อนโค้งแล้วเราก็ค่อยๆเบรกไปโค้งไปเรื่อยๆสปีดแบบสัก สองรอบก็พอ ไปดูเพลงก็ นี่นะคะดูท่าวิ่งนะคะ ท่าวิ่งนักก้าว ท่าวิ่งนักก้าวแต่ละคน เอาสักท่า
ต้องชิดกันมากก็ได้ชิดกันเหรอ
ไม่ อันนี้วอร์มอยู่ใช่ไหม ใช่ยังไม่ออกตัวเต็มร้อย
ไปเลย
เหนื่อยมากเลยอะ
เอ้ยตากล้อง ตากล้องแซง
เส้นนี้ใช่ปะ
ธงเหลืองไหม หรือว่ามุม
มุมตรง
ชิบหายแล้ววิ่งไม่ทัน
君に伝えたい愛のプロローグ、つないだ手ドキドキする虹のメロディー奏でよ。
แข่งเสร็จแล้วครับรอบเดียวพอ นี่ครับ คราวหลังนะครับ ไม่ต้อง
ไปยกเวทเนาะ
คราวหลังเราไม่ต้องมาสนามแบบนี้อีกนะ โอ้ย ตากล้องเยอะ หัวใจเท่าไหร่ เปิดดูนาฬิกาหัวใจเท่าไหร่
เมื่อกี้ขึ้นไปโซน4นะ อยู่โซน3 150
ตากล้องไม่
ผู้ชนะ
กล้องแตกนี่หว่า
เหี้ยอะไรนะ
ครับคราวหลังก็ไปฝึกวิ่งมาใหม่นะครับ